ทุกคนครับ ผมอยากจะแก้มือกับแบบนี้มากเลยอ่ะ ครั้งก่อนที่ผมทำไปอ่ะ มา เสียงเสียงสูง สองขีดพอเนาะ มา
All right, the time's come. Don't let me down.
โอ้ ไม่โดนอ่ะ ไม่โดนหัวเลย สเต็ปคนแก่ สเต็ปคนแก่ โอ้หัว แตก
Hey, you got him.
หัวแตก
Wow, you blew his brains out. Nice.
อืม หัวแตกสองครั้งติด โอ้โห เวอร์ไปปะ เวอร์แล้ว เริ่มเวอร์ละ เริ่มเวอร์ละ โอ้โห ฟันหน้าต่างแตกได้ปะดิ อะไรมันวะ โอ้ย ติดไอ้นั่นอะ มันติด อ่า ฝ้าเพดานอะ โอ้โห มันลักยิง ลักไก่ยิงผมอะ มันลักไก่ยิงผม โอ้ ปืนอะไรเนี่ย ยังไม่ตายก็บุญแล้ว โอ้ย หัวแตก เล่นเรื่อยๆนะ อ่า อ่า เรียบร้อย <coughs> โอ้โห สมจริง สมจริง ไอเกมเนี้ย คนเปล่าวะ เมื่อกี้คนเปล่าวะที่ยิงไป แต่ว่าปืนสมัยโบราณมาก สแนปยิง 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 อ่า ปืนใหม่ แอบตรงนี้นะ เผื่อมันเกิด ผมจะแอบตรงนี้ เอ้า หัวแตก เก้าคิวละ อ่า อยู่ เอาหัวแตก
Nice headshot.
หัวแตก
Wow, you blew his brains out.
หัวแตกหัวแตก
Nice.
หัวแตก หัวเกือบแตก อู้ จิตกี้
Very good shooting.
ไม่ฆ่าผม ผมรอดูสถานการณ์ก่อน มัน มัน เอ้า มันตายแล้ว อะไรมันวะ อะไรมันเล่นวะ ผมขอโทษ เฮ้ย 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 ผมว่าผมจะเลิกแคสเกมนี้ไปตลอดกาลนะ โอ้ ดูเท้าหน่อยดิยี่ห้ออะไรวะ
Top right.
อ้าวหัวแตกเขาเซเลบยิงกันเราเฉยๆอ่ะ อ้าวหัวแตก หัวแตก อ้าว เอาหัวแตก
Good shot, mate. You got his head.
โอ้โอ้ โอ้ โอ้หัวแตก double kill อ้าว double kill อะไรอ่ะ อ้าวหัวแตก สับมีดอยู่เหรอ เอาหัวแตก โอ้โหเจ๊เก้ปืนกระจอก โอ้โห ปืนไม่โหดนะครับ ไม่ใช่ปืนกระจอก โอ้ย อย่างน้อยปืนพกนะ เข้าสู่ละ หัวแตก
Nice headshot.
โอ้โห เอ้ย ปืนนี้มันลั่น ลั่นไม่โหดนะ อ๋อ ปิ้วปิ้ว จะมาแอบนะครับตรงนี้ แอบตรงนี้ หัวแตก โอ้โห double kill จุดเดิมจุดเดิม โอ้ยตังเล่นสายแคมป์ ตังเล่นสายแคมป์อ่ะ สายแคมป์ ผมผมเน้นมีชีวิตรอดนะครับ อ่า
Wow, you blew his brains out.
ผมมีตุ๊ดนะผมฆ่าคนได้หลายคนละ
Nice.
อือหื อ
Hey, you got him.
อือหือ ปืน โอ้ย
Very good shooting.
เอาลั่นเอง มันลั่นเองอ่ะ ไม่อยากพูดเยอะเลยคลิปนี้ จริงจังอยู่ คลิปคลิปแม่งเครียดอ่ะ คลิปแม่งเครียดอ่ะ โอ้ย คน โอ้โหปืนผม กี่กี่กี่เอ้ยกี่คิวแล้วสตังค์ ไหนไหนผม แล้วก็ยี่สิบสามใช่ปะ ฆ่าพี่ฆ่ายี่สิบสามคนละ อ๋อ จุดสังหาร โอ้มันโอ้โห รักตุยผมอ่ะมันรักตุยผม เกม เพราะผม เลิกเล่นดีกว่าผมจะลองละ ผมจะลองละ เกมพันนี้อะมากแต่ว่าผมตายน้อยไง
Kill them and ensure victory.
เล่นเล่นชิวๆนะครับ เฮ้ยหัวไม่แตกได้ไงเอาหัวแตกแล้วนี่ อ้าวทำอะไร
Wow, you blew his brains out. Nice.
ทำอะไร คุณทำอะไรผมไม่ได้หรอก ผมสองคิวสามคิวแล้ว ผมเล่นโคตร play safe อะ หัว แตก
Very good shooting.
โอ้มันตุยผมอีกแล้ว โอ้ ช่วงนี้เป็นไรไม่รู้ว่าถนนมันรถเยอะมากเลยครับ
Wow, you blew his... Nice headshot.
Double kill Double kill Double kill ตอนนี้ double kill ว่าปืนปืนนี้มันไม่ค่อยโหดนะอัตราการ อัตราการลั่นนี่ มันลั่นผิดมนุษย์มนาไปมาก โอ้โห
Hey, you got him.
ได้อยู่ อัตราการลั่นนี่มันผิดมนุษย์มนาไปมากเลยอะ ผมแคมป์นะผมแคมป์นะ ถ้าติดละ ไม่ตาย
Good shot, mate. You got his head. Good shot, mate. You got his head.
Double kill โอ้ยตรงนี้จุดแคมป์มามาแล้วว่ะ จุดแคมป์ จุดแคมป์มาแล้ว จุดตั้งแคมป์นะครับตรงนี้
Hey, you got him.
เฮ้ย ไม่ใช่แล้วผม ผมสสไลด์เข้าไปอยู่ข้างในแล้วผมสไลด์เข้าไปอยู่ข้างในแล้วมันยิงผมได้อะ hitbox มันก็แปลกๆอะเกมเนี้ย
Nice headshot.
โอ้โหผมตายดิ ตายดิแบบนี้ สับมีดอยู่ สับมีดเล่นไง อ้าว อ้าว ไม่เห็นเหรอ สแนป เกมพูดเงียบอะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็เปิดฟังนะ ทำไมเกมมันเงียบจังวะ
Good shot, mate. You got his head.
เกมมันเงียบจังอะ โอ้ เกมโคตรเงียบเลย ก็รีเวนล้างแค้นได้แล้ว ได้รับการล้างแค้นโอ้โห ปืนนี้มันปืนอะไรเนี่ย อย่าโดนยิงหัวอะไรนั้นแล้วเนี่ย
Very good shooting.
โอ้ พอพอพอเลิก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 แคสเกมนี้ไปเลย ผมเลิกละ เอา เอาเป็นว่าทุกคน บ๊ายบายนะครับ ดีครับ